งานสำรวจและจัดทำแผนที่แสดงรายละเอียดของอสังหาริมทรัพย์ และประมาณราคาเพื่อกำหนดเป็นค่าทดแทนในการเวนคืน ทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 รวมระยะทางส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 ประมาณ 31.4 กิโลเมตร ความเป็นมาโครงการ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประตูทางผ่านในการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปสู่ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีทางหลวงสายสำคัญที่ตัดผ่านเมืองฉะเชิงเทราประกอบด้วย ทางหลวงหมายเลข 304 ทางหลวงหมายเลข 3200 ทางหลวงหมายเลข 314 และทางหลวงหมายเลข 315 ปัจจุบันมีปัญหาการจราจรติดขัด รวมทั้งผลจากการเป็นเมืองที่เชื่อมโยงกับกรุงเทพมหานคร ตามแนวถนนสุวินทวงศ์ ทางหลวงหมายเลข 304 จนถึงตัวเมืองฉะเชิงเทราและการพัฒนาของพื้นที่โดยรอบเป็นย่านอุตสาหกรรม และพาณิชยกรรมทำให้ยานพาหนะขนาดใหญ่ที่เดินทางระหว่างจังหวัดหรือภูมิภาค ใช้เส้นทางเหล่านี้ผ่านตัวเมืองฉะเชิงเทราจนเกิดปัญหาความแออัดในการสัญจรในย่านเขตเมือง ปัญหาการจราจรติดขัด เนื่องจากเส้นทางมีเขตทางจำกัด ไม่สามารถที่จะขยายช่องทางจราจร เพื่อรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นได้ กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดที่จะก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเพื่อเป็นเส้นทางเลือกสำหรับผู้เดินทางและการขนส่งสินค้าได้สะดวกรวดเร็ว ลดปัญหาการจราจรติดขัดในตัวเมืองฉะเชิงเทรา รวมถึงเสริมโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนนของจังหวัดฉะเชิงเทราให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพื่อให้การก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 สามารถดำเนินการได้ตามแผนงาน กรมทางหลวงจึงต้องจัดเตรียมพื้นที่เพื่อก่อสร้าง จึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา เพื่อดำเนินการสำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์ และประมาณราคา เพื่อกำหนดเป็นค่าทดแทนในการเวนคืนทรัพย์สิน ให้แก่ผู้ถูกเวนคืน ได้รับค่าทดแทนอย่างครบถ้วนและเป็นธรรม พื้นที่โครงการ แนวเส้นทางโครงการเป็นแนวทางตัดใหม่ตลอดสาย ไม่มีเขตทางเดิม โดยโครงการทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 โดยส่วนที่ 1 มีจุดเริ่มต้นโครงการประมาณกม 20+1000.000 ถึงจุดสิ้นสุดโครงการประมาณกม 37+015.194 ระยะทาง 16.915 กิโลเมตร แนวเส้นทางเริ่มต้นบริเวณทางหลวงจุดตัดทางหลวงหมายเลข 304 จากนั้นแนวเส้นทางจะมุ่งลงทิศใต้ แล้วเลี่ยงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตัดข้ามทางรถไฟสายฉะเชิงเทราสัตหีบ และตัดกับทางหลวงหมายเลข 315 แล้วเลี้ยวขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ข้ามแม่น้ำบางปะกงบริเวณทิศใต้ของวัดกระทุ่ม จากนั้นแนวเส้นทางตัดกับทางหลวงหมายเลข 314 ครอบคลุมตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า ตำบลคลองขุด ตำบลดอนทราย ตำบลหนองบัว ตำบลท่าพลับ ตำบลสนามจันทร์ และตำบลคลองประเวศ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา และส่วนที่ 2 มีจุดเริ่มต้นโครงการประมาณกม 0+3000.000 ถึงจุดสิ้นสุดโครงการประมาณกม 14+8000.000 ระยะทาง 14.500 กิโลเมตร แนวเส้นทางโครงการเริ่มต้นบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 314
ถนนสิริโสธร
บริเวณกมที่ 14+815 กับทางหลวงชนบทหมายเลข
ชช
3001 โดยแนวเส้นทางของโครงการจะซ้อนทับกับทางหลวงชนบทหมายเลข
ชช
3001 ระยะทางประมาณ 1,200 เมตร จากนั้นแนวเส้นทางของโครงการมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตัดผ่านทางคลองประเวศบุรีรมย์ ถัดจากนั้นแนวเส้นทางจะตัดผ่านทางรถไฟ สายลาดกระบังฉะเชิงเทราโดยจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณสามแยกสตาร์ไลท์ซึ่งเป็นทางแยกระหว่างทางหลวงหมายเลข 304 สุวินทวงศ์ฉะเชิงเทรากับทางหลวงหมายเลข 365 ด้านเหนือ ครอบคลุมพื้นที่ในตำบลคลองประเวศ ตำบลเทพราช อำเภอบ้านโพ ตำบลบางพระ
ตำบลบางกะไห
ตำบลบางเตย และตำบลวังตะเคียน อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรารวมระยะทางโครงการส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 ประมาณ 31.4 กิโลเมตร
รูปแบบการพัฒนาโครงการ รูปแบบทั่วไปของถนนโครงการของทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ออกแบบเป็นทางหลวงขนาด 6 ช่องจราจร ช่องจราจรกว้าง 3.50 เมตร พร้อมไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร และไหล่ทางด้านในกว้าง 1.50 เมตร เกาะกลางแบบร่องกว้าง 12.10 เมตร รวมไหล่ทางด้านใน เขตทางกว้าง 70 เมตร และเนื่องจากสภาพพื้นที่ตัดผ่านพื้นที่ลุ่ม การมีเกาะกลางแบบร่อง จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำให้สะดวกยิ่งขึ้น ทั้งนี้เมื่อปริมาณจราจรเพิ่มขึ้น จะดำเนินการขยายช่องจราจรเต็มเขตทาง โดยมีช่องจราจรหลัก 8 ช่องจราจร และทางขนาน 4 ช่องจราจร สำหรับในบริเวณที่ซ้อนทับกับทางหลวงชนบท ชช 3001 ถนนโครงการจะเป็นถนนระดับพื้น ออกแบบเป็นทางหลวงเต็มเขตทาง ขนาด 12 ช่องจราจร ตั้งแต่กมที่ 36+8000 ถึงกมที่ 38+025 ระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตร ทางแยกต่างระดับ บริเวณแนวเส้นทางโครงการทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ มีจุดตัดทางหลวงที่สำคัญ 6 แห่ง 1. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 304 ประมาณกมที่ 82บวก200 หรือทางแยกต่างระดับเสม็ดใต้ 2. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 315 ประมาณกมที่ 4บวก450 และตัดข้ามทางรถไฟสายฉะเชิงเทราสัตหีบ หรือทางแยกต่างระดับหนองบัว 3. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 314 ประมาณกมที่ 14บวก830 หรือทางแยกต่างระดับประเวศ 1 4. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงชนบท ชช 3001 หรือทางแยกต่างระดับประเวศ 2 5. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงชนบท ชช 2004 หรือทางแยกต่างระดับบางเตย 6. ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 304 ประมาณกมที่ 71บวก975 หรือทางแยกต่างระดับวังตะเคียน รูปแบบสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง เป็นสะพานแบบคานขึง มีความยาวช่วงสะพานหลักข้ามแม่น้ำอยู่ที่ 230 เมตร ขนาดสะพาน 6 ช่องจราจรไปกลับ พร้อมไหล่ทางด้านนอกและด้านใน และทางเท้าสำหรับเดินข้ามสะพาน และจุดกลับรถเข้าออกใต้สะพาน จุดกลับรถ จุดกลับรถในแนวเส้นทางของทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ตลอดระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร ออกแบบเป็นจุดกลับรถใต้สะพานทางแยกต่างระดับ และจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลอง รวมทั้งหมด 17 แห่ง ประกอบด้วย 1. จุดกลับรถขนาดใหญ่ ความสูงช่องลอดทางดิ่ง 5.50 เมตร จำนวน 9 แห่ง ได้แก่ 1. จุดกลับรถบริเวณวงเวียนใต้สะพานข้ามถนนแยก 304 ถึงวัดราชสัทธาธรรม ประมาณกมที่ 23บวก3000 2. จุดกลับรถบริเวณใต้สะพานข้ามทางรถไฟ และกลับรถใต้สะพานข้ามทางหลวงหมายเลข 315 ประมาณกมที่ 27บวก810 และประมาณกมที่ 28บวก258 และกลับรถยกระดับกม 29บวก025 3. จุดกลับรถบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ประมาณกมที่ 33บวก677 และประมาณกมที่ 34บวก027 4. จุดกลับรถบริเวณสะพานจุดตัดทางหลวงหมายเลข 314 ประมาณกมที่ 36บวก8000 5. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์ประมาณกมที่ 38บวก760 6. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามคลองบางกะไหประมาณกลับรถ 2 ทิศทาง กม 41บวก 9 7. จุดกลับรถบริเวณจุดตัดทางหลวงชนบทหมายเลขชช 2004 ประมาณกมที่ 44บวก976 8. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามทางรถไฟสาย ลาดกระบังฉะเชิงเทรากลับรถ2ทิศทาง ประมาณกมที่ 46บวก403 9. จุดกลับรถบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 304 และทางหลวงหมายเลข 365 ประมาณกมที่ 51บวก6000 2. จุดกลับรถขนาดเล็ก ความสูงช่องลอดทางดิ่ง 3.20 เมตร จำนวน 6 จุด ได้แก่ 1. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามคลอง ชวดสนามช้าง ประมาณกมที่ 21บวก6000 2. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามถนนดอนไซแหลมประดู่ ประมาณกมที่ 25บวก250 3. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามบ่อเก็บน้ำประปาหมู่บ้าน ประมาณกมที่ 26บวก200 4. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามคลองหัวหิน ประมาณกมที่ 29บวก900 5. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามคลองทุ่งช้าง ประมาณกมที่ 31บวก1010 6. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามถนนท้องถิ่น ประมาณกมที่ 35บวก400 3. จุดกลับรถขนาดเล็ก ความสูงช่องลอดทางดิ่ง 2.50 เมตร จำนวน 2 แห่ง ได้แก่ 1. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามคลองบางพระ ประมาณกมที่ 43บวก448 2. จุดกลับรถบริเวณสะพานข้ามคลองวังตะเคียน ประมาณกมที่ 49บวก838 รูปแบบจุดตัดกับทางรถไฟจำนวน 2 แห่ง คือบริเวณกม 27บวก850 ตัดทางรถไฟสายฉะเชิงเทราสัตหีบ บริเวณพื้นที่ตำบลดอนหวาย ออกแบบเป็นสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟและทางหลวงหมายเลข 315 ส่วนบริเวณกม 46บวก403 ตัดทางรถไฟสายลาดกระบังฉะเชิงเทราบริเวณพื้นที่ตำบลบางเตย อำเภอเมืองฉะเชิงเทราออกแบบเป็นโครงสร้างคานสำเร็จรูปกล่อง Segmental Box Girder โดยในช่วงข้ามทางรถไฟจะก่อสร้างด้วยระบบคานยื่นสมดุล Balance Cantilever กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัทนูแมปเป็นบริษัทที่ปรึกษา เพื่อดำเนินการสำรวจรายละเอียดของอสังหาริมทรัพย์ และประมาณราคาเพื่อกำหนดเป็นค่าทดแทน ในการเวนคืนทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 ส่วนที่ 1 ระหว่างจุดเริ่มต้นโครงการประมาณ 20บวก1000.0000 ถึงจุดสิ้นสุดโครงการประมาณ 37บวก15.194 ระยะทาง 6.915 กิโลเมตร และส่วนที่ 2 ระหว่างจุดเริ่มต้นโครงการประมาณ 0+3000.0000 ถึงจุดสิ้นสุดโครงการประมาณ 14+3000.0000 ระยะทาง 14.500 กิโลเมตร
รวมระยะทางส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 ประมาณ 31.4 กิโลเมตร
การจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน การจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินเพื่อก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 กรมทางหลวงได้เตรียมการขอออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืน และการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ พศ 2562 ขณะนี้พระราชกฤษฎีกายังไม่ได้ประกาศใช้บังคับ เพื่อประโยชน์ในการก่อสร้างทางหลวงสายดังกล่าว กรมทางหลวงได้อนุมัติให้จัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน โดยวิธีการปรองดอง
เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ท้ายบันทึกสำนักจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ที่สด4/1224 ลงวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 และได้แต่งตั้งคณะกรรมการการปรองดอง เพื่อพิจารณากำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้น และเงินค่าทดแทนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทน ตามคำสั่งกรมทางหลวงที่บ1/106/2565 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565
วิธีดำเนินการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ดำเนินการได้ 3 วิธีคือ 1. โดยวิธีปรองดอง 2. โดยการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน พรด 3. โดยการออกพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ พรบ เพื่อให้กรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตกเป็นของรัฐ ขั้นตอนในการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 1. ดำเนินการเข้าสำรวจอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในแนวเขตที่ดินที่จะเวนคืน โดยการสำรวจที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และต้นไม้ยืนต้น โดยมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วัน ก่อนวันเข้าทำการสำรวจ 2. ระหว่างเข้าสำรวจ เจ้าหน้าที่จะชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการเวนคืนให้ประชาชนทราบ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และในกรณีที่จำเป็น ต้องมีการรังวัดที่ดินแปลงใด กรมทางหลวงจะมีหนังสือแจ้งให้เจ้าของที่ดินทราบ 3. การกำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้นและเงินค่าทดแทนจะกำหนดโดย
คณะกรรมการเพื่อทำหน้าที่กำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้น และเงินค่าทดแทน
ขั้นตอนการปรองดองจะดำเนินการโดยคณะกรรมการที่กรมทางหลวงแต่งตั้ง ในขั้นพรดและขั้นพรบ จะประกอบด้วยผู้แทนของกรมทางหลวง ผู้แทนกรมธนารักษ์ ผู้แทนกรมที่ดิน นายอำเภอ หรือผู้อำนวยการเขตและผู้บริหารท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ประเภทของบุคคลผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทน 1. เจ้าของที่ดินที่ต้องเวนคืน 2. เจ้าของโรงเรือน สิ่งปลูกสร้าง หรืออสังหาริมทรัพย์อื่น ซึ่งมีอยู่ในที่ดินที่ต้องเวนคืนนั้น 3. เจ้าของต้นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ในที่ดิน 4. ผู้เช่าหรือผู้เช่าช่วงที่ดิน โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นที่ต้องเวนคืน 5. บุคคลผู้ใช้สิทธิ์ในการใช้ทาง วางท่อ ท่อระบายน้ำ สายไฟฟ้า หรือสิ่งอื่นที่คล้ายกันผ่านที่ดินที่ต้องเวนคืนนั้น 6. เจ้าของหรือบุคคลใด ซึ่งอยู่อาศัยหรือประกอบการค้าขาย หรืองานอันชอบด้วยกฎหมายในอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องเวนคืนนั้น และได้รับความเสียหาย เนื่องจากที่ต้องออกจากอสังหาริมทรัพย์นั้น ในการกำหนดราคาเบื้องต้นสำหรับที่ดินที่เวนคืน จะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด โดยคำนึงถึง 1. ราคาที่ซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาดของที่ดินในวันใช้บังคับพรด 2. ราคาประเมินที่ดินของทางราชการที่กำหนดขึ้นเพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 3. ราคาประเมินทุนทรัพย์เพื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน 4. สภาพและที่ตั้งของที่ดินนั้น 5. เหตุและวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืน กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะดำเนินงานศึกษา งานสำรวจ จัดทำแผนที่แสดงรายละเอียดของอสังหาริมทรัพย์ และประมาณราคาเพื่อกำหนดเป็นค่าทดแทนในการเวนคืนทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 ให้บรรลุสู่ความสำเร็จ เพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยแก่ประชาชนผู้ใช้ทาง พร้อมกับคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน กรมทางหลวง เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง